สวัสดีครับ ตอนนี้อิสราเอลก็โจมตีเลบานอนเพื่อจัดการกับฮิซบอลเลาะห์ต่อไป รัฐบาลของเลบานอนก็ไม่ได้โวยวายอะไร มีเรียกร้องความช่วยเหลือบ้าง ในส่วนของผู้ที่ต้องอพยพ แต่ก็มีเรื่องเกิดขึ้น เมื่ออิสราเอลโจมตีทหาร ยู เอ็น ในเลบานอน หรือว่ายูนิฟิล พร้อมทั้งเรียกร้องให้ยูนิฟิลถอนกำลังออกไป ห้า กิโลเมตร ยู เอ็น ก็ไม่พอใจ กล่าวหาว่าอิสราเอลคุกคาม ซึ่งอิสราเอลก็มีหลักฐานว่าอุโมงค์แหล่งซ่อนตัวของฮิซบอลเลาะห์อยู่ห่างจากค่าย ยู เอ็น แค่ สองร้อย เมตร ไม่ได้บอกว่า ยู เอ็น มีส่วนรู้เห็นกับฮิซบอลเลาะห์นะครับ แค่ให้ออกไปจะจัดการกับฮิซบอลเลาะห์ ถามว่า สองร้อย เมตรมันใกล้มาก ทหาร ยู เอ็น ไม่รู้เลยหรือว่าฮิซบอลเลาะห์มาขุดอุโมงค์ตรงนั้น เอาตรงอิสราเอลก็อยากเข้าค้นค่าย ยู เอ็น ว่ามีอุโมงค์ทะลุหากันไหม มันก็น่าสงสัยจริงๆนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าตามหลักการแล้วเข้าไปแตะต้อง ยู เอ็น ไม่ได้ ตอนนี้กลายเป็นว่า ยู เอ็น มามีปัญหากับอิสราเอล แต่ก็ทำได้แค่นั้น ฮึดฮัดพอเป็นพิธี จริงๆต้องมีหน่วยงานตรวจสอบ ยู เอ็น ว่าดำเนินการอย่างไรบ้าง เพราะว่ามันเป็นเงินบริจาค การตรวจสอบก็คงไม่เข้มข้นเท่าไหร่ แต่ว่าแอดมินยังคิดว่า ยู เอ็น ยังจำเป็นต้องมี เพราะว่า ยู เอ็น ในส่วนอื่นยังมีประโยชน์อยู่นะครับ ในขณะที่อิสราเอลโจมตีเลบานอน จริงๆต้องบอกว่าโจมตีฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอน ฮิซบอลเลาะห์ก็มีการตอบโต้ มีการใช้โดรนเข้าโจมตีอิสราเอลทางตอนเหนือ ซึ่งก็เป็นค่ายทหารนะครับ มีรายงานว่าทหารของอิสราเอลสูญเสียขาดการติดต่อไปสี่นาย และก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีในครั้งนี้ของฮิซบอลเลาะห์ หกสิบ ราย เพราะว่ามีจรวดมาด้วย ก็มีสื่อไทยเล่นใหญ่ แปลงสารบอกว่าทหารอิสราเอลเสีย หกสิบ นาย ให้อิสราเอลสูญเสียเยอะไว้ก่อน ก็ทำได้เฉยนะครับ วันก่อนอิสราเอลสั่งให้ชาวเลบานอนอพยพ ยี่สิบสาม หมู่บ้าน อิสราเอลจะเข้าโจมตี ก็ไปแปลงสารว่าอิสราเอลสั่งอพยพคนอิสราเอล ยี่สิบสาม หมู่บ้าน แปลงสารยิ่งกว่าฤาษีอีก ยังมีข่าวว่า F 16 ของยูเครนจัดการซู สามสิบสี่ ของรัสเซีย ไปถึงขั้นว่า F 16 ใช้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แอมแรม จัดการซู สามสิบสี่ ต่อเติมเสริมแต่งเพื่อความน่าสนใจ จริงๆถึงตอนนี้ยูเครนก็ไม่มียืนยันไม่มีในเรื่องนี้ และจริงๆแล้วนะครับ ถ้าจะจัดการระยะ ห้าสิบ กิโลเมตร ไม่ได้ใช้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แอมแรม ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะกลางขั้นก้าวหน้า ที่มีพิสัยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และก็นำวิถีด้วยเรดาร์ ระยะ บี วี อาร์ นอกสายตา ไม่ได้หมายความว่าเป็นระยะไกล หมายความว่านอกระยะที่สายตานักบินจะสังเกตเห็น ห้า กิโลเมตร ก็นอกสายตาแล้ว และ ห้าสิบ กิโลเมตร มันเป็นระยะที่ต้องใช้ขีปนาวุธแสวงความร้อนพิสัยใกล้ เอ ไอ เอ็ม เซเว่น หรือว่า เอ ไอ เอ็ม ไนน์ ไม่จำเป็นต้องใช้ แอมแรม สรุปข่าวแต่งเติมเอง F 16 จัดการซู สามสิบสี่ ไม่มียืนยันในตอนนี้ ผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณเยอะหน่อยในช่วงนี้ ข่าวในไทยเลอะมาก เน้นตามใจไม่เน้นความจริงนะครับ กรณีของอิสราเอลบุกเลบานอนก็พยายามเชียร์ฮิซบอลเลาะห์กันส่วนใหญ่เพราะว่าอวยไว้เยอะพอโดนอิสราเอลทุบก็รับไม่ได้วันก่อนออกข่าวว่าอิสราเอลพ่ายแพ้ล่าถอยวิ่งหนีแต่ว่าความจริงแล้วฮิซบอลเลาะห์ราบคาบการที่ฮิซบอลเลาะห์ใช้โดรนโจมตีทหารอิสราเอลได้ก็พากันดีใจทหารอิสราเอลพลาดไปสี่นายโฆษณาบอกว่าพลาดไปหกสิบไปเอาตัวเลขผู้บาดเจ็บมาปั่นกระแสนะครับสิ่งที่พูดกันคือฮิซบอลเลาะห์เจาะระบบไอเอิร์นโดมได้ประสบความสำเร็จแต่มันก็ไม่ถึงขั้นขนาดนั้นไอเอิร์นโดมถูกโปรแกรมไว้ให้คำนวณทิศทางที่จะสกัดถ้าลงชุมชนสกัดแน่แต่ถ้านอกชุมชนไม่สกัดมันก็เป็นสาเหตุที่จรวดของฮิซบอลเลาะห์หลุดรอดไปได้ ครั้งนี้ฮิซบอลเลาะห์ใช้วิธีปล่อยจรวดเข้ามาพร้อมกันบินโดรนเพดานบินต่ำหลบเรดาร์รอดเข้ามาโจมตีอิสราเอลได้ก็ยอมรับว่าเป็นช่องโหว่ของอิสราเอลแต่ก็ไม่ถึงขั้นวิกฤตหาวิธีรับมือต่อไปทางยุทธวิธีซึ่งฮิซบอลเลาะห์ตอนนี้ระส่ำระสายแตกทัพหัวหน้าไปทางลูกน้องไปทางคนที่สู้ก็เป็นตัวเล็กตัวใหญ่หนีหมดแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าฮิซบอลเลาะห์โจมตีง่ายกว่ากาซาและมีแววว่าฮิซบอลเลาะห์จะจบเร็ว ล่าสุดอิสราเอลจัดการผบ.ฮิซบอลเลาะห์ได้อีกหนึ่งคนเป็นหัวหน้าหน่วยต่อต้านรถถังและอิสราเอลได้ติดธงชาติอิสราเอลทางตอนใต้ของเลบานอนที่จัดการฮิซบอลเลาะห์ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าอิสราเอลเสร็จสิ้นภารกิจทางตอนใต้ของเลบานอนแค่บางพื้นที่เท่านั้นยังบุกต่อก็แสดงให้เห็นว่าการต่อต้านของฮิซบอลเลาะห์เบาบางมากอีกอย่างเหมือนที่แอดมินว่าไว้มันโจมตีง่ายกว่ากาซาแค่อาทิตย์กว่าเท่านั้นฮิซบอลเลาะห์กองกำลังใหญ่ไม่เหลือสภาพไม่สมกับเงินบริจาคภาพรวมในตอนนี้อิสราเอลบุกเลบานอนดูเหมือนไม่ได้มีความยากอะไรไปแบบเรื่อยๆตอนนี้อิสราเอลจะมาสนใจเรื่องการโจมตีอิหร่านมากกว่าวันก่อนแอดมินเล่าให้ฟังไปแล้วว่าอิสราเอลยังไม่ได้กำหนดเป้าหมายในการโจมตีอิหร่านแต่ก็มีข่าวออกมาว่าเล็งโรงงานนิวเคลียร์ก็มาจากสื่อของสหรัฐคาดการณ์เป็นต้นเรื่องก็พูดไปตามความน่าจะเป็นและอิสราเอลก็พยายามยับยั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านอยู่แล้วสื่อก็ดักไว้ ส่วนสื่อของสหรัฐอีกช่องฉีกแนวออกไปออกข่าวว่าอิสราเอลจะโจมตีอุตสาหกรรมน้ำมันของอิหร่านเป็นการดักไว้เผื่อถูกและเป็นสื่อเกี่ยวกับการลงทุนก็มีจุดประสงค์อยู่แล้วราคาน้ำมันก็ปั่นป่วนพร้อมขึ้นราคาอยู่แล้วหายใจแรงไม่ได้อ่อนไหวยิ่งกว่าใดๆในโลกราคาขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ว่าลงนี่ยากมากต่อให้บนโลกไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยก็หาเหตุขึ้นราคาอยู่ดี ล่าสุดอิสราเอลประกาศว่าจะไม่โจมตีโรงงานนิวเคลียร์แอดมินคิดว่าหลังบ้านคุยกันอุตลุดต่อรองน่าดูและอิสราเอลจะไม่โจมตีอุตสาหกรรมน้ำมันของอิหร่านด้วยแน่นอนว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันมีกฎหมาย ไอ เอ อี เอ คุ้มครองอยู่มันไม่สมเหตุสมผลมากนักเพราะว่าอิหร่านยังไม่มีอาวุธร้ายแรงก็หาเหตุโจมตีไม่ได้ส่วนที่ว่าอิหร่านทดสอบจนเกิดแผ่นดินไหว อันนี้กองเชียร์อิหร่านมโนไปเอง คิดไปเอง ไม่ได้มองเหตุผลความจริง สรุปไม่มีการทดลองใดๆ หลายเรื่องแล้วนะครับ ที่มีคนสื่อสารเอามาปั่นกระแสสร้างกระแส สุดท้ายไม่มีอะไรนะครับ ส่วนอุตสาหกรรมน้ำมันถ้าโจมตีมีคนรอขึ้นราคาน้ำมันอยู่แล้วจะฉวยโอกาสกระทบไปทั้งโลกแม้ว่าน้ำมันอิหร่านจะส่งออกน้อยมากแต่ก็มีคนจ้องทำลายระบบอยู่มันก็ไม่สมควรโจมตีเจรจาไม่ได้ในเรื่องนี้เท่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์ก็เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าอิหร่านพยายามบอกว่าอิหร่านโจมตีที่มั่นทางการทหารตามกฎเป็นการร้องขอให้อิสราเอลเบามือขอให้สหรัฐเจรจาและโจไบเดนก็เห็นว่าอิสราเอลควรตอบโต้พอประมาณเลยออกมาแบบนี้สรุปมีการเจรจาหลังบ้านอยู่แล้ว แอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าถ้าอิสราเอลจะโจมตีตอนนี้ได้แค่นิดหน่อยแต่ถ้ารอหลังการเลือกตั้งของสหรัฐอาจจะได้ชุดใหญ่ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ชนะก็ยังไม่รู้ว่าอิสราเอลจะตัดสินใจอย่างไรในตอนนี้เพราะต้องดูว่าเป็นเกมของโจไบเดนกับพรรคเดโมแครตหรือเปล่าจะอ้างได้ว่าสนับสนุนอิสราเอลแล้วทั้งส่งระบบป้องกันชาร์จให้ส่งเครื่องบิน F สิบห้า อี มาเพิ่มถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านในช่วงนี้เข้าทางเดโมแครตพอสมควรวัดใจอิสราเอลว่าจะรอทำไหมถ้าอิสราเอลโจมตีในตอนนี้เป้าหมายก็จะเป็นที่มั่นทางการทหารและก็ฐานทัพถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่สมมุติว่าอิสราเอลโจมตีทุบระบบป้องกันแบบราบเรียบทั้ง เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย จัดการเครื่องบินเก่าๆของอิหร่านแบบราบคาบแบบอิหร่านทำอะไรไม่ได้มันก็เป็นการแสดงแสนยานุภาพมันก็ดีนะครับโลกจะได้สงบลงชั่วคราวพวกที่บอกว่าอิหร่านมีความล้ำหน้าจะได้หูตาสว่างมากขึ้นอิสราเอลประกาศไม่โจมตีโครงการนิวเคลียร์กับน้ำมันอิหร่านก็สบายใจขึ้นเยอะแต่ว่าลูกน้องฮิซบอลเลาะห์สภาพไม่น่าจะกลับมาได้แล้วนะครับ